จัดอันดับ 5 ซีรีส์เกาหลี แนวคุณหมอ จะมีเรื่องอะไรบ้าง รับประกันความสนุกเข้มข้น ก่อนรับชมฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ อันดับที่ 5 Ghost Doctor ชายองมิน ศัลยแพทย์อัจฉริยะด้านหัวใจและทรวงอก แห่งศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยชื่อดัง เขาเป็นผู้หยิ่งทะนง แต่ทว่ามีฝีมือ เชื่อว่าทักษะการผ่าตัดเป็นตัวชี้วัดว่าคนคนหนึ่งควรค่าแก่การเป็นแพทย์หรือไม่ อีกด้านหนึ่ง โกซึงทัก แพทย์ประจำบ้าน ผู้คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด ที่เพิ่งมาทำงานวันแรกที่โรงพยาบาล เป้าหมายเดียวในการเป็นแพทย์ของเขาคือทำให้ปู่ภูมิใจ ชายองมินรู้สึกได้ทันทีว่าพวกเขาไม่มีทางเข้ากันได้เลย ชายองมินจึงคิดหาทุกวิถีทางที่จะเขี่ยเขาออกไปให้พ้นจากสายตา อยู่ๆวันหนึ่งชายองมินก็เกิดอุบัติเหตุ และถูกนำตัวมาที่ห้องฉุกเฉินในสภาพเลือดท่วมตัว ในขณะที่อยู่ในความเป็นความตายนั่นเอง ชายองมินพบว่าวิญญาณของเขาได้ออกจากร่างไปแล้ว และได้เข้าไปสิงร่างโกซึงทัก เขาจึงต้องฝากชีวิตไว้ในมือของแพทย์ฝึกหัด ผู้ที่แน่นทฤษฎีแต่ไม่เคยจับมีดผ่าตัดเลย แต่กลายเป็นเขาคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยชีวิตของชายองมินไว้ได้ ถึงจะเกลียดโกซึงทักแค่ไหน แต่ยังไงก็ต้องพึ่งร่างของหมอโกซึงทักเพื่อยื้อชีวิตตัวเองให้ได้ เรื่องราวสุดวุ่นวาย ระหว่างคุณหมอคนเป็นกับคุณหมอในรูปแบบดวงวิญญาณจึงได้เริ่มต้นขึ้น อันดับที่ 4 Hospital Playlist เป็นซีรีส์เล่าเรื่องราวของแพทย์ 5 คน ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันมา 20 ปี นักเรียนแพทย์ 5 คนเข้าเรียนในโรงเรียนแพทย์พร้อมกันในปี 1999 ปัจจุบันพวกเขายังเป็นเพื่อนกันและทำงานในโรงพยาบาลเดียวกัน นอกจากความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน 5 คน Hospital Playlist ยังเล่าชีวิตการงานของหมอไปจนถึงชีวิตของเพื่อนร่วมตำแหน่งอื่นๆ อย่างละเอียดละออ ตั้งแต่เคสผ่าตัดด่วนที่อันตรายถึงชีวิต ความหนักหนาสาหัสของการเป็นแพทย์ประจำบ้าน แม้เรื่องราวในซีรีส์จะไม่หวือหวาซับซ้อน แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนหลงรัก คือความเป็นธรรมชาติ และความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครหลักทั้ง 5 ที่พูดถึงคำว่าเพื่อนได้อย่างลึกซึ้งกินใจ อันดับที่ 3 Dr. Prisoner บรรดาผู้มีอิทธิพลของเกาหลีไปรวมกันอยู่ที่ไหน น่าตลกที่คำตอบก็คือ ในคุก ทั้งเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ นักการเมือง คนมีชื่อเสียง ไปจนถึงคนยากจน ไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่น อาชญากรกว่า 60,000 คน ที่เคยชินกับความรุนแรงมากกว่ากฎหมาย และเคยชินกับสังคมที่เงินคืออำนาจ และเคยชินกับสังคมที่มีเงินคือมีอำนาจ มาอาศัยรวมกันอยู่ในพื้นที่ที่ไร้กฎหมาย มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายนั้นเขาผ่านการสอบใบประกอบวิชาชีพแพทย์ด้วยคะแนนสูงสุด เขาจบโรงเรียนแพทย์ท้องถิ่น แต่กลับไต่เต้าจนเป็นถึงมือหนึ่งของศูนย์การแพทย์ฉุกเฉิน โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยชื่อดังของโซล แต่กลับถูกไล่ออกมาเพราะมีปัญหากับลูกชายของท่านประธาน เมื่อเขาสมัครตำแหน่งผู้อำนวยการการแพทย์ของเรือนจำ ต่างคนคิดว่าเขาเป็นนักบุญ หรือไม่ก็คงเป็นบ้าไปแล้ว แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ตลอดระยะเวลาที่ 3 ปีที่เขาซ่อนตัว เขาได้เรียนรู้บทเรียนหนึ่งสำหรับชายคนหนึ่งที่ไม่มีคนคอยช่วยเหลือ เขาต้องมีเส้นสายใหญ่ๆ ที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จได้ และสถานที่ที่รวบรวมเส้นสายที่เขาต้องการอยู่ ก็คือศูนย์การแพทย์ในเรือนจำ เรื่องราวนี้นะครับไม่ใช่การแก้แค้นหรือละครการแพทย์ในเรือนจำแต่เป็นเรื่องราวของผู้ชายที่ต้องการประสบความสำเร็จ เขาต้องใช้ทุกวิธีที่คนเราใช้โกงในชีวิตจริง การได้เห็นเขาตอบแทนเหล่าปีศาจด้วยวิธีเดียวกันคงทำให้เรามีความสุขอย่างบอกไม่ถูก อันดับที่ 2 Dr. Romantic เพราะการตัดสินใจผิดพลาดทำให้คังดงจูศัลยแพทย์หนุ่มแห่งโรงพยาบาลชั้นนำถูกสั่งย้ายไปอยู่โรงพยาบาลธงดำ สถานที่นี้ทำให้เขาได้พบกับหมอยุนซอจองรักแรกของเขาอีกครั้ง ทั้งคู่อยู่ในความดูแลของอาจารย์คิมซาบูศัลยแพทย์มาดกวน ผู้มีเบื้องหลังลึกลับ และมีนิสัยแปลกประหลาดแต่เชี่ยวชาญวิธีการผ่าตัดเป็นที่หนึ่ง การมาพบกันนี้เองที่ทำให้ชีวิตแพทย์ของคังดงจูเปลี่ยนไปตลอดกาลซีรีส์เรื่องนี้ตอนนี้มีทั้งหมด3ซีซั่นแล้วนะครับ ถ้าใครจะดูแนะนำไล่ดูตั้งแต่ซีซั่น1ยาวๆได้เลยครับ รับรองสนุกเข้มข้นแน่นอน อันดับที่ 1 Good Doctor เล่าเรื่องราวของชีโอน แพทย์ฝึกหัดในโรงพยาบาลซองวอน เขาเป็นโรคออทิสติกอัจฉริยะ แม้ร่างกายจะเป็นชายหนุ่ม แต่จิตใจเท่ากับเด็ก10 ขวบ แถมยังมีอดีตที่เลวร้าย ต้องเห็นพ่อทำร้ายครอบครัว รวมถึงสูญเสียพี่ชาย และกระต่ายสุดที่รักไป จนทำให้เขาตั้งใจอยากจะเป็นหมอ และมุ่งมั่นศึกษาจนทำมันสำเร็จ โดยมีคุณหมอชเวอูซอกคอยช่วยเหลือ ซึ่งในระหว่างเข้าฝึกที่โรงพยาบาลแห่งนี้ เขายังได้เจอกับชายุนซอ แพทย์รุ่นพี่ที่ทำให้เขาตกหลุมรักด้วย ท่ามกลางการต่อสู้ทางการเมืองในโรงพยาบาล และความต้องการของคนไข้ ชีโอนทำงานอย่างหนัก และในที่สุดก็กลายเป็นศัลยแพทย์เด็กที่มีคุณสมบัติเหมาะสมในที่สุด จบไปแล้วนะครับกับ 5 ซีรีส์แนวคุณหมอ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย